สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเตยต้าพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ชายหาดพัทยานะคะ
ครับ
นู่นป้ายอยู่นู่นค่ะ
ที่นี่สวยมากเลยนะครับ
ป้ายพัทยาอยู่ตรงไหนคะ
อยู่นู่นค่ะ อยู่ตรงนู้น แล้วเราก็จะเห็นแสงสีเขียวของเรือปลาหมึกนะคะ เรือที่ตกปลาหมึก สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างบนมีวงกลมสีขาวๆเหมือน ยู เอฟ โอ มาก
น่าจะเป็น ยู เอฟ โอ นะครับ
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ยู เอฟ โอ
ตอนนี้เราอยู่ในภาคที่เท่าไหร่นะ
ไม่หรอ เราไปเที่ยวบ่อยไม่รู้ นี่ก็คืออาหารที่เรากินกันไปครับเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะครับอาหารที่
เยอะมากอร่อย
ที่พวกเรากินเสร็จ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โรงแรม
แตงโม นี่คุณมะม่วง
อืม และนี่ก็คือส้มโอ
รู้จักส้มไหมส้มโอ ไม่ใช่ส้มธรรมดานะครับเป็นส้มโอ
ส้มโอ ไม่ใช่ส้มธรรมดา ไหนสัมภาษณ์ต่อ นี่คืออะไรเหรอคะ อยากรู้จัง
นี่คืออะไรนะ
นี่คืออะไรเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกัน
แม่หนูก็ไม่รู้
อ่ะแต่อร่อยมากค่ะ
แม่
คือไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกข้างในมันเป็นเหมือนข้าว
วุ้นเส้นวุ้นเส้นแล้วก็มีข้าวเคยกินแล้วเหรอ
วุ้นเส้น เคยกินแล้ว
ไหนลองกินโชว์หน่อยสิ
กิน <laughs> ได้กินนะพี่ไม่กินนะ ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
กิน เอ๊ะ
เฮ้ยแต่มันอร่อย
ไม่เอา
ช่วยกันกินวะล่ะ
แบ่งกันคนละครึ่ง
ไม่เคยกิน
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะกินให้ดูก่อน มันต้องกินแก้มกับผักเยอะ
ก็กินโชว์นะคะ
นี่นะคะที่นี่ดูวิวดีมากเลยนะครับ
ๆไม่ได้แบ่งให้เรา
ได้กินไข่โชว์อะ ได้กินไข่โชว์เนี่ยไข่
มา ไหนไข่นี่นะครับ
เกี๊ยวไข่เจียวค่ะ
นี่คือเกี๊ยวเกี๊ยวคือข้างในมันมีไข่นะครับเราจะแกะดูจะถือไว้ก่อนถือก่อนดีนี่ไอ้ยแกะยากจังไอ้ยเอามานี่นะครับเก็บตรงนี้แล้วตามมากินกันเลยนะครับหนึ่งสองสาม
อร่อยไหมคะอร่อยก็ต้องทำหน้าอร่อยสิทำหน้าไม่อร่อย
อะไรอะไรครับ
<laughs> ทำไมชอบทำหน้าไม่อร่อย กินอะไรก็ไม่เคยทำหน้าอร่อยเลยอะ
แต่ถ้าปูนะอร่อยอะปูทำหน้าอร่อยหนูชอบกินปูแสดงจากคนนี้หน่อยนะครับแม่
ลูกกี่บาทคะ
แม่
ลูกละสองบาทเองนะคะ
ดูนะคะลูกใหญ่มากลูกละสองบาทคือแบบถูกจริงๆนะคะอันนี้คือพิกัดที่เรานั่งอยู่คือชายหาดพัทยานะคะ
แม่แม่แม่
เนี่ย ไส้กรอกในราคานี้นะคะปกติที่เขาขายก็คือสองลูกสิบบาท
คนเฮ้ย
แต่ว่าที่เนี่ยเขาขายลูกละสองบาท ร้านจะอยู่ข้างๆร้านจะอยู่ข้างๆเซเว่นนะคะเซเว่นตรงชายหน้าชายหาดพัทยาเกือบๆที่จะสุดชายหาดแล้วแหละเนี่ยค่ะลูกละสองบาท ถ้าเป็นที่อื่นก็คือสองลูกสิบบาทแต่อันนี้ก็คือลูกละสองบาทเอง
นี่ยองถามจากคนนี้หน่อยมาที่นี่พี่เป็นเป็นไงไหมครับ
ป๊าป๊านะคะป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ง่วงนอนลูก
ป๊าป๊าง่วงนอน
ทุกคนแล้วก็จะสังเกตนะคะว่าคุณพ่อกับกับน้องเนี่ยใส่ชุดเหมือนกัน
ง่วงนอน
แล้วก็คุณแม่กับหนูก็ใส่ชุดเหมือนกันนะคะ
นี่นะ ใช่แล้วครับ
ซึ่งเป็นชุดครอบครัวนะคะ
ทุกคนดูนั่นสิครับ สีเขียวเหมือนนาฬิกาเลย
สวยมาก
แต่จริงๆมันน่าจะเหมือนนาฬิกานะ ที่นี่บรรยากาศดีสวยมากๆเลยนะครับ
ตอนกลางคืนบรรยากาศก็จะค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยนะคะ สบายมาก
ยมพัด ยมพัดแจงมากเลยนะครับ นี่ ดูวิวสิครับทุกคน วิวที่นี่สวยนะครับ
หนาวใช่อากาศเย็นมาก
อากาศเย็นมากๆอากาศหนาวมากเลยครับ
อากาศหนาวไหมคะ
อยากสร้างเรือไททานิกอะไปลอยตรงนั้น ห <laughs> นาวเลย
ไททานิกอีกแล้ว ดูหนังมาก
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าลืมอะไรอ่ะอย่าลืมอะไรอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
กดกระดิ่งดิ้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 งแต่ทำท่ากดกระดิ่งดิ
กดกระดิ่งดิ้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 ง